โลกแห่งอนาคตที่เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจสังคมและระบบสาธารณสุข ประเทศไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยที่ต้องการอาหารและยาที่มีคุณภาพ แต่ปัจจุบันกลับพบว่าแม้ว่าไทยเข้มแข็งเรื่องการแพทย์ แต่องค์ประกอบที่ช่วยในการรักษาเช่นยา เครื่องมือ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ ยังต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นหลัก และนี่คือโจทย์ใหญ่ที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเล็งเห็นมาตลอดนะคะว่าจะทำอย่างไรให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถเข้าถึงยาและการรักษาได้ และที่สำคัญลดการพึ่งพาการนำเข้าเวชภัณฑ์จากต่างประเทศค่ะ จากกระแสการเปลี่ยนแปลงที่กล่าวมา นับเป็นจุดเริ่มต้นในการก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Life Science ของปตท.ด้วยการจัดตั้งบริษัท Innobic Asia จำกัดในเดือนธันวาคม 2563 ซึ่งปตท.ถือหุ้น 100% ด้วยทุนจดทะเบียน 2,000 ล้านบาท ธุรกิจ Life Science ภายใต้การนำของ Innobic Asia จะมีเส้นทางที่ต้องเดินอย่างไร และจะมีบทบาทในการช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นได้อย่างไร วันนี้ทันข่าวพลังงานจะเล่าให้ฟังค่ะ ธุรกิจ Life Science หรือวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ จะครอบคลุม 3 กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ ยาสำหรับโรคไม่ติดต่อ เช่นยาโรคมะเร็ง เบาหวาน และสมอง อาหารและโภชนาการ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่เน้นป้องกันการเกิดโรค วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้แล้วหมดไป เช่นหน้ากาก ชุดป้องกันเชื้อโรค ตลอดจนเทคโนโลยีและระบบในการตรวจวินิจฉัยโรค Innobic Asia จึงได้เดินหน้าสร้างพันธมิตรเพื่อผนึกกำลังให้ครอบคลุมทั้ง 3 ด้านทั้งยา อาหาร และอุปกรณ์ทางการแพทย์ทำให้สามารถผสมผสานจุดแข็งและต่อยอดธุรกิจได้ทันทีผ่านดีลสำคัญตลอด 5 เดือนที่ผ่านมา มีนาคม 2564 Innobic Asia ร่วมทุนกับบริษัท IRPC จำกัดมหาชน จัดตั้งบริษัท InnoPolyMate จำกัด เพื่อผลิตผ้าไม่ถักไม่ทอที่ขึ้นรูปด้วยวิธี Melt Blown ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักสำหรับผ้าชั้นกรองหน้ากากอนามัย หน้ากาก N95 ถือเป็นก้าวสำคัญในการก้าวเข้าสู่การผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ คาดว่าจะเริ่มจำหน่ายเชิงพาณิชย์ได้ในไตรมาส 4 ปี 2564 เมษายน 2564 ได้เข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุน บริษัท Lotus Pharmaceutical จำกัด บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไต้หวัน ผู้ผลิตและจำหน่ายยาสามัญชั้นนำในตลาดเกาหลี สหรัฐอเมริกา และไต้หวัน การเข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้ นับเป็นอีกก้าวในการดำเนินตามกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ Life Science ด้านการผลิตยาให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม พฤษภาคม 2564 บริษัท Innobic Asia จำกัด วางแผนก่อตั้งบริษัทร่วมทุนกับบริษัท Nove Foods จำกัด ถือหุ้นในสัดส่วนที่เท่ากันจำนวน 50% เพื่อดำเนินธุรกิจโปรตีนทางเลือก โดยระยะแรกจะเป็นการพัฒนาผลิต และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชแบบครบวงจร เพื่อเตรียมเป็นศูนย์กลางการผลิตและจัดจำหน่ายให้กับตลาดในภูมิภาคอาเซียน พร้อมรองรับการพัฒนาธุรกิจอาหารสำหรับอนาคต คาดว่าจะสามารถดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์ได้ภายในไตรมาส 4 ปี 2565 ฟังมาถึงตรงนี้ก็เกิดคำถามสำคัญนะคะว่าความพร้อมในเรื่องของบุคลากร งานวิจัยและพัฒนาและนวัตกรรมต่างๆ จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อค้นคว้ายาที่รักษาเฉพาะโรค และเทคโนโลยีทางการแพทย์ต่างๆ ซึ่ง Innobic Asia จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างระบบนิเวศของวิทยาการทางการแพทย์ของภูมิภาค ที่เน้นการวิจัยและพัฒนายาที่ใช้รักษาเฉพาะโรค เพื่อสนับสนุนการรักษาและป้องกันการเกิดโรค จากบริษัทพลังงานแห่งชาติวันนี้ปตท.ขับเคลื่อนองค์กรสู่บริษัทที่สร้างพลัง และให้พลังงานแก่ชีวิตของคนทุกคน ธุรกิจ Life Science จะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ New S-Curve ที่ตั้งเป้ามีรายได้ 10-20% ของรายได้ทั้งหมด และจะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญให้ประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงผ่านธุรกิจนวัตกรรมที่จะเป็น New S-Curve ของประเทศต่อไป